รีวิว Q10 ยี่ห้อไหนดีที่สุดไปดูกันเลยสำหรับอันดับที่ 1 แบมยกให้ตัวนี้เลยค่ะ กับโคเอนไซม์ Q10 จากโมริคามิ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะมาในรูปแบบของแคปซูลค่ะ ใน 1 แคปซูลจะประกอบไปด้วยโคเอนไซม์ Q10 10% 300 มิลลิกรัม หรือเทียบเท่ากับโคเอนไซม์ Q10 100% 30 มิลลิกรัม เป็นปริมาณสูงสุดที่อย.กำหนดนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่อันดับที่ 2 กันบ้างดีกว่าค่ะ แบมแนะนำตัวนี้เลยนะคะ กับโคเอนไซม์ Q10 จาก The Nature ค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็จะมาในรูปแบบของแคปซูลเช่นเดียวกันนะคะ ใน 1 กระปุกเนี่ยมีถึง 30 แคปซูลเลยค่ะ และใน 1 แคปซูลนะคะก็จะประกอบไปด้วยโคเอนไซม์ Q10 10% ถึง 300 มิลลิกรัม เทียบเท่ากับโคเอนไซม์ Q10 100% 30 มิลลิกรัม ซึ่งเป็นปริมาณสูงสุดที่อย.กำหนดนั่นเองค่ะ มาถึงอันดับที่ 3 กันบ้างดีกว่าค่ะ แบมยกให้ตัวนี้เลยนะคะ กับโคเอนไซม์ Q10 จากแบรนด์ฟาร์มาเทคค่ะ ซึ่งตัวนี้จะมาในรูปแบบของแคปซูล 1 กระปุกมีถึง 30 แคปซูลเลยค่ะ และใน 1 แคปซูลจะประกอบไปด้วยโคเอนไซม์ Q10 10% ถึง 300 มิลลิกรัม หรือเทียบเท่าโคเอนไซม์ Q10 100% 30 มิลลิกรัม ซึ่งเป็นปริมาณสูงสุดที่อย.กำหนดนั่นเองค่ะและก็มาถึงอันดับสุดท้ายกันบ้างดีกว่าค่ะ กับอันดับที่ 4 แบมยกให้ตัวนี้เลยค่ะ กับโคเอนไซม์ Q10 จากโอเนเทเรล ซึ่งตัวนี้ก็จะมาในรูปแบบของแคปซูลเช่นเดียวกัน 1 กระปุกมีถึง 30 แคปซูล และใน 1 แคปซูลจะประกอบไปด้วยโคเอนไซม์ Q10 10% ถึง 300 มิลลิกรัม หรือเทียบเท่าโคเอนไซม์ Q10 100% ถึง 30 มิลลิกรัม ซึ่งเป็นปริมาณสูงสุดที่อย.กำหนดนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นโคเอนไซม์ Q10 ที่ดีที่สุดที่แบมนำมาฝากทุกคนกันในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะชอบ และท่านไหนที่สนใจอยากจะลองเลือกซื้อรับประทานตัวไหนก็สามารถซื้อได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของแบมแล้วไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ